การมีคู่ครองสำคัญหรือไม่ การมีคู่ครองเป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับความต้องการและความเชื่อของแต่ละบุคคล บางคนอาจรู้สึกว่าการมีคู่ครองสำคัญมาก เพราะมันช่วยเติมเต็มชีวิตให้มีความสุข มีการสนับสนุนทางอารมณ์และสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง แต่สำหรับบางคนการอยู่คนเดียวอาจทำให้รู้สึกมีอิสระ และมีความสุขในแบบของตัวเอง การไม่มีคู่ในสังคม การไม่มีคู่ในสังคมอาจทำให้บางคนรู้สึกถูกตัดสินจากมาตรฐานหรือค่านิยมของสังคม ที่มักจะยกย่องความสัมพันธ์แบบคู่ครองหรือครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญ อย่างไรก็ตามในหลายๆวัฒนธรรมและสังคม การไม่มีคู่ก็สามารถมีความหมายที่ดีได้ ถ้าคุณรู้สึกว่ามีความสุขและสมบูรณ์ในตัวเอง บางคนอาจรู้สึกกดดันจากการถูกถาม หรือคาดหวังให้มีคู่ในช่วงวัยหนึ่งของชีวิต แต่สิ่งที่ควรจำไว้คือว่าทุกคนมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน การไม่มีคู่ไม่จำเป็นต้องหมายความว่าคุณขาดอะไรไป หรือไม่สามารถมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขได้ ในทางกลับกัน การมีคู่ครองในบางกรณีอาจทำให้เกิดปัญหาหรือความกดดันเช่นกัน ดังนั้นการที่ไม่มีคู่ในบางครั้งอาจทำให้คุณมีโอกาสมุ่งไปที่การพัฒนาตัวเอง หรือเน้นสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนครอบครัวหรือการทำสิ่งที่ตัวเองรัก ความต่างระหว่างมีคู่ครองกับไม่มีคู่ครอง การมีคู่ครองและการไม่มีคู่ครอง มีความแตกต่างกันในหลายแง่มุม ขึ้นอยู่กับความรู้สึกและความต้องการของแต่ละคน มาดูความแตกต่างในหลายๆด้านกัน การมีคู่ครองมักจะหมายถึงการมีคนที่อยู่เคียงข้างในยามดีและร้าย การมีคู่สามารถให้ความรู้สึกถึงความปลอดภัย และการสนับสนุนทางอารมณ์ ความสัมพันธ์นี้สามารถทำให้รู้สึกว่าไม่ต้องเผชิญกับโลกคนเดียว ในกรณีที่ไม่มีคู่ครอง คุณอาจต้องพึ่งพาเพื่อนหรือครอบครัวในการได้รับการสนับสนุนทางอารมณ์ การอยู่คนเดียวอาจทำให้บางครั้งรู้สึกเหงาหรือขาดการเชื่อมโยงทางอารมณ์ แต่ก็สามารถสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่น ในรูปแบบที่ต่างออกไป ความอิสระ การมีคู่ครองอาจทำให้คุณต้องประนีประนอม และปรับตัวตามความต้องการของคู่การตัดสินใจบางเรื่อง อาจต้องคำนึงถึงความเห็นของคู่ครอง คุณสามารถทำสิ่งต่างๆ ตามใจชอบ และตัดสินใจในเรื่องต่างๆ โดยไม่ต้องคำนึงถึงความต้องการของใครอื่น มีอิสระในการใช้เวลาและทรัพยากรตามที่คุณต้องการ ความรับผิดชอบ การมีคู่ครองอาจทำให้คุณมีความรับผิดชอบที่มากขึ้น ในการดูแลและสนับสนุนคู่ของคุณ รวมถึงการสร้างครอบครัว ซึ่งสามารถทำให้ชีวิตมีความหมายและเป้าหมาย เมื่อไม่มีคู่ครองความรับผิดชอบส่วนใหญ่จะเป็นของคุณเอง การดูแลชีวิตและการตัดสินใจต่างๆ อาจจะไม่ต้องพิจารณาผู้อื่นมากเท่าการมีคู่ครอง การเติบโตส่วนตัว ความสัมพันธ์กับคู่ครองสามารถช่วยให้คุณเติบโตในหลายๆด้าน เพราะคุณจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ร่วมกัน และทำให้คุณเห็นมุมมองต่างๆที่อาจจะไม่เคยคิดถึงมาก่อน การอยู่คนเดียวอาจให้โอกาสในการพัฒนาตัวเองในทางที่ลึกซึ้งกว่า การที่ไม่ต้องพึ่งพาใครอาจช่วยให้คุณได้ค้นพบสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ และสามารถมุ่งมั่นในเป้าหมายของตัวเองได้เต็มที่ สังคมและการตัดสินของสังคม ในหลายสังคมการมีคู่ครองอาจถูกมองว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญในชีวิต ผู้คนอาจมองว่าคุณมีความสมบูรณ์และมีความสุขในชีวิตมากขึ้น บางครั้งการไม่มีคู่ครองอาจทำให้รู้สึกถูกตัดสิน หรือกดดันจากค่านิยมของสังคมที่ยกย่องการมีคู่ แต่ในขณะเดียวกันก็มีสังคมที่ยอมรับและสนับสนุนคนที่เลือกจะอยู่คนเดียว ในที่สุดความแตกต่างที่แท้จริงคือการที่เรารู้สึกพอใจในชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะมีคู่ครองหรือไม่ การมีคู่ครองอาจเติมเต็มชีวิตในบางแง่มุม แต่การไม่มีคู่ครองก็สามารถมีความสุขได้ไม่แพ้กัน ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณต้องการและความสุขที่คุณสร้างขึ้นจากชีวิตของตัวเอง ในเชิงสังคมการมีคู่ครองอาจมีความสำคัญในบางวัฒนธรรม เพราะเป็นสัญลักษณ์ของการมีชีวิตที่เสถียรหรือการสร้างครอบครัว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีความสุขในชีวิตไม่ว่าจะมีคู่ครองหรือไม่ก็ตาม สามารถแสดงความคิดเห็นหรือข้อแนะนำได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง